ข่าวสั้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ เราไปตามดูข่าวนี้กัน นั่นก็คืองาน บี ที ซี Conference สองพันยี่สิบสี่ Nashville รัฐเทนเนสซี สหรัฐอเมริกา ซึ่งเหล่านักการเมืองดังๆ ระดับชาติกำลังไปรวมตัวกันที่นี่ ทั้งจอห์น เอฟ เคนเนดี จูเนียร์ และก็อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ คนแรกที่ได้ขึ้นกล่าวในงานนี้แล้ว นั่นก็คือจอห์น เอฟ เคนเนดี จูเนียร์ นะครับ ด้วยคอนเซปต์ Fix Money Fix the World นะครับ เรื่องนี้คือเป็นสิ่งที่เขาพูดได้ถูกต้องจริงๆ นอกจากนี้ จอห์น เอฟ เคนเนดี จูเนียร์ ยังบอกว่าถ้าเขาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา เขาจะอนุมัติให้กระทรวงการคลังซื้อ บี ที ซี ทุกวันวันละ ห้าร้อยห้าสิบ บี ที ซี จนกว่าสหรัฐอเมริกาจะมีทุนสำรองเป็น บี ที ซี ในคลังถึง สี่ ล้าน บี ที ซี สิ่งนี้กำลังบอกว่าโลกกำลังก้าวไปสู่การเป็นโลกของคริปโตเคอเรนซีเพื่อ Fix the Money Fix the World จากนี้จอห์น เอฟ เคนเนดียังเชื่อว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สหรัฐอเมริกาจะกล่าวในงานนี้ว่าเขาสนับสนุนให้สหรัฐอเมริกามีการจัดเก็บ บี ที ซี เป็นทุนสำรองไม่น้อยกว่า หนึ่ง ล้าน บี ที ซี ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชาวอเมริกาซึ่งเขาก็สนับสนุนโลกเปลี่ยนไปแล้วนะจ๊ะ